กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมซี โล ทู นั่นเองวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะครับวันนี้ก็จะมาเป็นนักพากย์ใน ROV กันนะครับโดยผมจะยืนมองเพื่อน แบบไม่ให้โดน AFK เฟี้ยวไหมล่ะมันมีตัวละครหนึ่งอยู่แล้วอะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักดีว่าแบบเฮียไม่ช่วยเฮียอะไรเพื่อนแต่แบบมีอยู่ในทีมแบบโกงชิบหายอะไรประมาณนี้ครับน้องๆเดี๋ยวเราก็ต้องหาทีมในแชทโลกกันนะครับ กราบสวัสดีนะครับผมเป็นนักพากย์ที่มีชื่อว่าซีโร่ทูนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น support ให้ทุกๆคน เพื่อทำการพากย์นั่นเองเป็น support ที่เป็นเด็กเกาะป้อมนะครับอย่าแบนเด็กเกาะป้อมผมนะครับ ก็มีชื่อว่าอาญานะครับนะอย่าแบนนะแบนตัวอะไรบอกได้นะครับเป็นกายอีกแล้วกูจังหวะนี้ก็ต้อง draft ตัวกันก่อนนะครับสำหรับช็อตแรกก็ทีมเขาเป็นฝ่าย draft ตัวหรือการแบนนั่นเองแบนไปชุยเฮียโดนแย่งอาญาทุกคนโอ้ จบแล้วชีวิตกูจะเป็นเด็กเกาะป้อมได้ไหมเนี่ย เราไม่เล่นอาญาก็ได้นะครับ สำหรับตัวแรกทีมเขาก็เป็นอาญาตัวที่สองของเราเป็นเอลสุ เอ้ยไม่ดิตัวที่ <laughs> กูเริ่มมั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย โดนแย่งตัวละครไปรู้สึกโลกไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็โดนแย่งตัวละครที่จะเป็นนักพากย์แบบชิวๆไปแล้วครับ ก็เรียบร้อยเลยครับงานนี้งานหยาบเลยนะครับต้องมาดูทีมฝ่ายเราแล้วก็พากย์ไปด้วยดิก็คิดว่ายากอยู่ระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมเราได้ ตำแหน่งป่าก็คือบัตเตอร์ไฟนะครับเลนกลางของเราก็นักมวยตัวโซโล่ของเราก็เป็นเออร์เลอร์นะครับทางด้าน carry ของเราก็คือเอลซูนั่นเอง วันนี้แต่ทีมเขานั้นเขาแบบ เหมือนเก่งอะครับเอาซาต้ามาฟาร์มนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะทำยังไงกับเกมนี้ซาต้าจะบินเครื่องตกหรือเปล่า นี้เอลสูเราเคลียร์ creep ยากมากสำหรับ support นี้เขาก็เป็นอาญาครับที่แย่งผมไปโอ้โหแบบเป็นคนขี้แย่งเกินพวกมึงอ่ะ กูสาไม่แบน ตอนนี้ไม่มีใครช่วยผมเลย ส่วนด้าน mage ทีมเขาก็เป็นของมันชื่อว่าอะไรนะลืมแล้วช่างมันเถอะเป็นตัวนางแบบนั่นแหละ วันนี้นักมวยจะไปเช็คพุ่มนะครับได้ buff ฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเย็บถั่วหรือเย็บซ้ายก็ไม่รู้ครับไปเอาที่ท่าไหนได้ buff ฟ้าทีมฝ่ายตรงข้ามมานะครับตอนนี้มาเกี่ยวมาได้1ตัวนะครับก็เป็นหน้าที่ของ first blood ทางเอลสุนะครับส่องแม่นเกินไปหรือเปล่าครับตอนนี้ผมแทงป้อมให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่เห็นค่าผมเลยโอ้โห แต่ก็ได้คิวอยู่นะครับ คุ้มค่ากับการเสียสละ อ่ะเสียสละของผมไป ตอนนี้เลียดเหลี่ยมินมาแล้ว เอลสุไม่มีทางสุ่มได้เพราะว่าโดนซาต้าไล่ขับบี้นะครับ ขยี้สิ ตอนนี้เอลสุคิดจะส่องได้หรือเปล่าไม่ส่องแล้วนะครับ เพราะว่าไม่เห็นทีมศัตรูนั่นเอง เออร์เลอร์คิดจะลงมาเติมแต่ลงมาไม่ทันนะครับ เพราะว่า fight นี้จบไปตั้งนานแล้วแต่จ้าเอกกับซาต้าอยู่นะวันนี้ซาต้าจะเล่นยังไงนะครับ เอาซาต้ามาฟาร์มนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาจะเล่นกันยังไง มันน่าจะฟาร์มช้าน่าดูนะครับ แต่โดน buff ฟ้าแย่งไปอีก ก็ถือว่าเล่นยากเอาดูนะครับ ว่านี้ครับ buff แดงโคตรว่างนะครับ นักมวยเช็คไปหนึ่งทีนะครับซาต้าเดินเข้ามา buff แดงแบบนี้แต่ไม่กล้าบินนะครับ จังหวะนี้ก็กลัวเครื่องตกหรือเปล่า เครื่องตกจริง ๆ ด้วยแล้วนั่นแหละ นักมวยยังไงสวนไปอย่างนี้งัดควาน คางแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้เย็บไปก็ไม่โดนไม่เป็นไรครับ แต่ก็ได้ป่าทีมเข้ามา ถือว่าเจ้าเย้ากันไปนะครับจังหวะนี้เออร์เลอร์โดดเข้าไปแล้วโดดเข้าไปแล้ว แต่มาหลอดปัดคืนหนึ่งที ไม่รู้ครับ จังหวะนี้ก็เดินไปล่างดีกว่านะครับ เดี๋ยว carry เราเหงานะครับ แต่ตอนนี้นักมวยซ่ามากนะครับเลียมินมาอีกแล้ว มาหลอดจะตายหรือเปล่าเออเลอร์ใช้ ulti เข้าไปโดดเข้าไป kill ไปอีกหนึ่งตัวส่งทีมเขาลงไปจุกดินมีที่ชื่อว่ามาหลอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ดักพุ่ม ดักพุ่ม ดักพุ่มกับแท้งเนี่ยนะ อ้าว ตอนนี้ก็ ยังไม่มีเหตุการณ์ที่น่าระลึก แต่ผมคิดว่า buff ฟ้านี่แหละซาต้าต้องอยู่อยู่จริง ๆ ด้วยครับ โอ้โห โดนแย่งคลิปเล็กไป เอลสุอย่ามาส่องอยู่ตรงนี้ดิเพื่อน อ๋อฮอเพื่อนเพื่อน love ยังไงจังหวะนี้สับไปแล้ว แต่บัตเตอร์ไฟก็มาช่วยลงไปจุกดิน 2 ตัวแล้วเพื่อน บัตเตอร์ไฟไล่ต่อครับจังหวะนี้ carry ทีมเขาจะ โอ้โห ส่งลงไปแดนไม่ได้หรอกครับ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถึงผมจะลาด kill เพื่อนๆไป แต่ทำให้ทีมเขาลงไปจุกดินเป็นเวลา 4 ตัวนั่นเองทำให้ทีมเราเสียบัตเตอร์ไฟที่เป็นตัวป่าไปแตกไปหนึ่งที นั่นแหละครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณบัตเตอร์ไฟที่ผมแทงป้อมให้คุณไม่ได้จริง ๆ นะครับ โอ้โห ฟังแต่โม้ลืมออกของเลยนะครับนี่ จังหวะนี้เจอซาตาครับยังไงครับ เออร์เลอร์กับ ทุย ไปแล้วครับ โดนสับไปหนึ่งทีซาต้าบอกว่าจะบินให้ได้เลยจังหวะนี้ครับบินไม่ได้กูแตกแน่กูก็แตกเหมือนกันอ๋อโดน execute มาหลอดจังหวะนี้นักมวยเย็บไปหนึ่งที งัดหน้าไปสองที สับไปอีกหนึ่งทียังไงมาหลอดก็ไม่แตกนะครับถึกเกิน แต่ซาต้าบินมาแล้ว4 stack ได้ shutdown ของนักมวยเป็นที่เรียบร้อยเออเลอร์จะล้างแค้นครับสับไปหนึ่งทีแต่ไม่ตามดีกว่าเดี๋ยวโดนมาหลอดปาดตาย แต่เขาก็ยังไล่บี้ไล่บี้ได้ 2 ตัวหรือเปล่ามีแต่เลือดน้อยๆสับมาหลอดไปแตกเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ก็บัตเตอร์ไฟขึ้นมาเติมครับ แต่โดน นางแดงของเราแช่แข็งไปเพราะว่าลืมชื่อ ไหลไปสับซาต้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ หาย โอ้โหนี่เก่งเหลือเกินนะครับ ที่มีชื่อว่า เฮ้ยกูจำชื่อมันไม่ได้จริงๆนะเนี่ย Flicker ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ carry เขาแต่บัตเตอร์ไฟจะซุ่มครับ เอ้าเน็ตกูไปแล้วเน็ตกูบัตเตอร์ไฟโดดเข้าไปจังหวะนี้เกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับเพราะเน็ตผมบินก่อนนะครับเพราะเน็ตไม่บินนี่ก็น่าจะเดินเข้าไปแทงป้อมให้เพื่อนได้อยู่นะครับ จังหวะนี้ก็เสียดายไปนะครับ เอลสุซุ่มอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ยังได้ป้อมอีก มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากแต่รู้สึกว่าเน็ตมันเริ่ม ping ๆแล้วนะเนี่ย เริ่มไม่ดีแล้วครับ ตอนนี้โดนมาแล้วเต็มระบบเต็มระบบครับ จังหวะนี้ผมจะแตกอ๋อหอยแต่สตาร์ก็เครื่องตกเป็นเพราะผมเกี่ยวมาโดนหรือเปล่าไม่รู้แต่บัตเตอร์ไฟจังหวะนี้ก็ไหลไปเป็นที่เรียบร้อยกับนักมวยที่ต่อย แม่นคมเหมือนบัวเขาเฮ้ยเน็ตกูเพื่อนเพื่อนเน็ตกูโอ้ยเกินไปนะบางที เฮ้ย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  ไปแล้วครับเออร์เลอร์สับมาหลอดแตกเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาว่ามาหลอดตายแล้วครับ แป๊บเดียวผมขึ้นมาบนแล้วเหรอนี่ งงเป็นไก่ตาแตกเลยสิครับ นักพากย์ที่ตามทีมไม่ทันนะครับจังหวะนี้มีคลิปรถถังเข้าไปหนึ่งตัว แต่ไม่มีใครมากันป้อมเลยได้ไปอีกหนึ่งป้อมนะครับ ตอนนี้เออร์เลอร์กำลังเคลียร์ creep จะเอากลางหรือเปล่า แต่เพื่อนนักมวยบอกว่าเอาแน่ๆครับ จังหวะนี้ รอสอย creep ด้านหลังป้อมแบบนี้แบบโอ้โห เกินไปหรือเปล่า คุมข้างหลังได้เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ป้อมสิครับ จังหวะนี้โดน damage ลืมรับ โอ้โหบินขึ้นอีก เกินไปหรือเปล่าแต่เออร์เลอร์ไม่ยอมเปิด ulti จะไปสับซาต้าครับ สับไม่โดนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กดหรือเปล่าไม่ได้รู้ แต่โดนเอลสุส่องแตกในนัดเดียว ว้าว สุดยอดนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เขาไปหลบส่องอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหตะกี้โหดเกินนะ จังหวะนี้ 2-3 จะไหวหรือเปล่าสำหรับ บัตเตอร์ไฟของเรานะครับ โดนลุม 4 ตอนนี้ 4-4 เออ4-2 สิ ตอนนี้ก็ทีมเราก็คิดว่าตั้งรับไปก่อนนะครับ เราจะรอลอยอย่างเดียวหรือเปล่า เอายังไงครับบัตเตอร์ไฟเข้าไปซ่าครับ โดด ulti เข้าไป แต่ไม่รอดสำหรับทีมเขาที่อยู่เยอะกว่าก็ลงไปจุกดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับบัตเตอร์ไฟของเรา มาแล้วครับ เจอ 3 ตัวครับ มีซาต้ามาลอดแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เกี่ยวมา 3 โอ้ ปล่อยดีกว่า ยังไงครับเออร์เลอร์โดดเข้าไปจะสับหรือเปล่าไม่สับครับนักมวยต่อยค้างก็ไม่โดนจังหวะนี้ทีมเขาถอยอย่างไวเหมือนรู้ว่าจะลงไปจุกดิน โอ้ ใจไม่กวมเลย มาหลอดกันป้อมบนนะครับสำหรับ 2 ตัวก็กันป้อมล่างนะครับ ไม่ให้นักมวยเข้าไปเย็บ ตอนนี้ซาตาคิดว่าจะบินมาหลอดช็อกมาหนึ่งทีออกได้หรือเปล่า มีหน้าของเราออกไม่ได้ก็ โอ้โดนเอ็กซ์คิวจุกดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเออร์เลอร์ของเราก็ได้ล้างแค้นนะนักมวยต่อยไปต่อยกับซาต้าซาต้าบอกว่ามีตัวขี่คอกูอยู่ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะนักมวยเออร์เลอร์จะล้างแค้นให้นักมวยหรือเปล่าแต่โดนจุกไปด้วยอาญาจุกนี้แบบรวดเร็วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้ทีมโคตรเงียบเลย
รอรอนะ
เออร์เลอร์สงสัยรู้สึกรำคาญนะครับตอนนี้ก็ปิดไมค์หนีผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นจากทีมครับตอนนี้ก็นักมวยเย็บไปธรรมดาก่อนนะครับเช็คก่อนว่าไหวเปล่าแต่ทีมเขารู้สึกว่าจะเคลียร์คลิปหลังบ้านจนเกิดแน่นอนครับนักมวยผมโดนเข้าไปทีเดียวครึ่งหลอดไม่รู้โดนอะไรซาต้าจะบินแล้วบินแล้วบินสำเร็จด้วยนะครับจังหวะนี้คิวเอลสุของทีมเราเป็นที่เรียบร้อยครับมาหลอด Execute ผมก็แตกครับสำหรับเออร์เลอร์กับพาเออร์เลอร์กับบัตเตอร์ไฟก็เข้าไปหลอยหลังทีมเขาจนได้มา2ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ยังไงครับเอาในป้อมหรือเปล่าเออร์เลอร์บอกว่าใจสั่งมาจังหวะนี้ขวัญกูยังใหญ่ใหญ่ไม่พอครับเพราะว่าไม่ได้สับเลย ยังไงครับนักมวยคิดว่าเลียดน้อยแต่ก็ 100% สำหรับบัตเตอร์ไฟก็โดนคู่กลับมาด้วยซาต้านะครับมาแล้วครับซาต้าคิดจะบิน5 stack แต่ก็ไม่ถึงขอ4ไปก่อนถ้าไม่ตายแล้วเขินแย่นะซาต้าเอ๋ยจังหวะนี้ซาต้าเขินจริงๆด้วยวะ กูนึกว่าจะได้นะตะกี้ จังหวะนี้ซาต้ากับอาญาขี่คอกันอยู่นะครับคิดเช็คพุ่มครับปล่อย skill มาแบบเบาๆเดิน3เดิน4เดิน5หรือเปล่าทีมเขาเดิน5ครับสำหรับ ไม่กล้าเข้านะครับผมก็นึกว่าจะเข้าซะแล้วนะครับโอ้โห ผมก็กลัว เพราะว่าเออร์เลอร์ทีมเราก็ไม่อยู่อีกนะครับถ้าเขาเข้าตอนนี้มีโอกาสได้ของแน่นอนแต่เขาเข้าไม่ทันนะครับเพราะว่านักมวยเขาไปสกัดไว้ก่อนนะครับ วันนี้ทีมเราได้คองมาได้เปรียบ น้อยหนึ่งแต่เขาถอยไปแล้ว เพราะว่าเขาคิดว่าไม่ไหวแน่ๆ เป็นการยอมแพ้ที่แบบ เสียเวลาจริงๆนะครับอุตส่าห์เข้ามาแก๊ง ที่ถ้าเข้าแล้วน่าจะได้นะ เอาละครับปล่อยของหน้าป้อมกลางเลย บอกว่าปล่อยให้มันโดนตีไป ตายครับทีนี้โอ้โหตายแบบรวดเร็วครับปล่อยไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่อยไปเพื่อทำอะไร งงเลยทีนี้ คลิปเข้าแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าซาต้ารอจะบินอย่างเดียวเลย มาแล้วครับช็อกด้วยมาหลอดซาต้าบินแน่นอนจังหวะนี้แล้วไม่มีใครตีป้อมเลยเรียกป้อมแค่นิดเดียวปล่อยผมตายแบบโง่ๆโอ้ ชีวิต เราเนาะเศร้าเนาะทุกคน จังหวะนี้ก็มันเลยสิครับเพราะว่าป้อมแตกไป3ทางทีมเรามีเกาะเกิดอยู่2ตัว เอลสูก็รอส่องนะครับสำหรับบัตเตอร์ไฟก็โดนบินแตกแต่มีตายเกิดจังหวะนี้เกิดขึ้นมาจะสับได้หรือเปล่าก็สับไม่ได้นะครับสำหรับเออร์เลอร์บอกว่าชีวิตกูยังมีค่าไม่ซ่าดีกว่าไอ้น้อง ไปละรอเพื่อนร่วมทีมเกิดแล้ว ค่อยจังปิดป้อมกันดีกว่า แต่รู้สึกตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วอยากจบว่ะ จังหวะนี้ครับทีมเขาคิดว่า มาเยอะดีกว่าไม่มานะครับเพราะว่าเหลือ2ตัวที่กันบ้านคิดว่าจะดันขึ้นไหวงั้นเหรอ ก็ลองเข้ามาสิครับจังหวะนี้ซาต้าคิดจะบินครับแต่ก็ไม่บินครับลองเชิงเอาบินจริงครับจังหวะนี้โอ้โหไม่บินครับก็ได้ไป1ป้อมนะครับเพราะว่าการขู่ของเขานั่นเองคิดว่าจะบินไม่บินบินไม่บินอยู่นั่นแหละครับตอนนี้ error เราก็จะไปหล่อยป้อมนะครับแต่ทีมเขาน่าจะรู้สึกว่าโดนหล่อยบ้าน ขึ้นไปกันกันหรือเปล่าขึ้นไปกันเดี๋ยวจริงๆ
15 นาที
ตอนนี้ทีมเรายังใจเย็นครับปล่อยคองที่เลนกลาง รวมตัวที่เลนกลางหรือเปล่าหรือว่ายังไง ทีมเขาทำไมมัน save กันจังเลยครับ error เข้าไปสับแต่ก็สับว่าวนะครับแต่โดดออกมาได้ก่อน มาแล้วจังหวะนี้ จะแตก ทีมเรานักมวยแตกไป1ตัวแล้วก็ได้แลกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปแล้วครับ2ตัว3ตัวบัตได้ไหลแล้วแต่ไหลไม่ถึงฟันนะครับจังหวะนี้โอ้โหเสียดายด้วยนะครับ แต่ก็ได้จริงๆครับ โอ้ เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาน้ำลายฟูปากเลยกูพูดหมดทั้งวันอย่างเงี้ย จนขี้เกียจพูดอะครับตาเนี้ยไม่น่าทำแบบนี้เลย เลิกเถอะเลิกได้เลิกเลย เป็นยังไงครับสำหรับการพากย์ของเรานั่นเองก็ เล่นไปด้วยพากย์ไปด้วยประสาทสัมผัสแยกไม่ทันก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามแค่นี้ก็พอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบายบาย